วันนี้พบกับผม วิทยาฟาร์มปูนาครับ วันนี้ผมจะมาทำคลอดปูนะครับ อันนี้เป็นคอกที่2นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ลองดูเห็นกันชัดๆนะครับ ให้ผมทำคลอดตอนกลางคืนนะครับ เนี่ยทำคลอดปูครับ เนี่ยลูกเขาตกลงมานะครับ พร้อมลงเดินได้แล้วครับ มาทำคลอดกันนะครับ โอ้ลูกเยอะเลยครับคอกนี้ครับ เต็มนะครับ นี่ครับ ลูกปูครับ ลองดูกันใกล้ๆครับนะครับ แล้วอีกหน่อยนะ ยังไม่หมดครับ นี่ขาท้องแก่แล้วนะครับมันถึงออกง่ายครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆนะครับ เนี่ยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เมื่อกี้ลูกเขาเต็มนี่เลยนะครับ อันนี้ออกหมดแล้วนะครับเนี่ยลองดูกันชัดๆนะครับ ต้องค่อยๆนะครับ เดี๋ยวเขาจะบาดเจ็บนะ เนี่ยออกหมดแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะอัพคลิปลงอีกทีนึงนะครับ ในเพจแล้วก็ทาง YouTube นะ YouTube ก็หมู่เฮาจาวเหนือนะครับ โอเคครับ วันนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ